Hvad hvis der er nogen?
โอเค
Hvor mange skal vi have?
สวัสดีค่ะ อัญญาสวัสดีค่ะป้าเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาแล้วตามคำเรียกร้อง
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อน
อีลาสวัสดีค่ะเร็วๆ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาแล้วตามคำเรียกร้องพี่น้องจ้ามื้อนี้พากันเข่าป่าเห็ดนะจ้า
ไปป้าไปป้า
Mor, har vi handskerne med?
เทือแรก ที่มาสำรวจป่าเนาะ พี่น้องเนาะ
Ej, mor, vi har ikke handskerne.
อยู่ในนี้ลูก
โยดีฮาวิเย
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บไหมนะพี่น้องนะ แต่บรรยากาศมันแห้งมากตอนนี้
Ja.
ตะขางข้างกับว่าคุณ อาจจะได้อยู่ดอก
เบิงข้าเจ้าทางป่าตะกอนนี่สิมีเห็นต้นไม้เนาะดูดิ
แมน
บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะมากเลยพี่น้องที่เดิมที่เรามาเก็บนะเนี่ย ต้นไม้เขาตัดออกไป
ตัดออกหมดแล้ว
โอเคไฟอ่ะ
Ej, der er en, der er død.
กระโปรงสีสมนั่งเลือกเองมือนี่
อืม
เพียนย่า
ชุดไปป้าชุดไปป้า
อันยากับม้วนคัก
ชุดไปป้า
ถามอยู่หันละ เด็กๆชอบใจวันนี้จะได้มาเก็บเห็ด
Og fejre.
เราไปเก็บเห็ดกัน
จ้ะ
มีเห็ดเก็บบ้างเนาะ
โอ้แห้งนี่ดีปะ
แข็ง
แห้งจริงๆ
เพิ่งจะซ้ำนี่กับซ้ำนี่นะ
อืมหนึ่งอุ้ยแต่ก็มีอยู่นี่เห็ดอีหยังนี่ โมแมนเห็ดตายเบื่อ <laughs> แต่มันก็เกิดไงพี่เอ๋
ไหน
นี่นี่อุ้ยขนาดเห็ดยังแห้งเลยนี่เห็นไหม
เออ แข็งโพด
แห้งแห้งโอ้ยเนาะ คือเป็นบ่เหาวันเนี่ย
ฮะ
<laughs> อะไรนะยิ้มหวาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มึงพี่น้องต้นไม้ข้างทางเขาเจ้าตัดถิ่มหมดแล้วจ้า บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะมากเลยพี่น้องจ้า มันจะมีเหตุอะไรให้เราเก็บเนี่ยวันนี้ เอาแล้วพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเอาแล้วเอาแล้วผู้ใดเป็นผู้พ่อ เอาไฟเป็นพ้นพ่อบ่
จ้า
ว้า
นั่น
I mors.
ว
เห็ดค่ะ
หวี นั่น นั่น
Ej, må jeg plukke?
หวี
Jeg vil også.
อย่าอย่าไปช่วยกันหายำ
Jeg vil også plukke en stor.
ปาดพี่น้องจ้าอันนี้
ทำมันเมียใช่ไหม
ไปไปอีหลาไปกับไปเอไป
To.
เอา
แอนย่า
เอาพี่เอมันเอาเห็ดอันนั้นไปให้เจ้า วิ วิ อีลิติอีลิติแลนแลนแลน ใส่ละ ไหนอ่ะ อุ้ยนี่ไงลูกนึง อุ้ยพี่เอ
Åh.
อุ้ยฟ้ายานี่อันตรายเก็บเห็ดให้ใส่กระตาไป เวียนยา เห็นยาเห็นไหมนี่เห็นไหม
Oh, bitte, bitte.
พาดอันยาอันยาคิดว่า
Patito.
ปาติโท ลาไปให้อีกปาติโท วิเอ็นยา เอ็นยาพี่เอโอ้ my god โอ้ my god พี่เอ นี่ล่ะ ลาเก็บ
เด็กหน่อยนี่โอ้
คิดก่อนคิดพมัวก่อน
Patito.
ปาติโท ปาติ ไหน เจอยังอ่ะ จ้า ใส่อีละวิแมนบ่แมนแมนอีหลี
Mæ.
แมนบ่เนี่ย
Jeg vil også plukke nu.
อย่าหยาดกันอีละก็หาเองที่ ละลูก
Mor, det er den her, den er ikke giftig.
นายอันนั้นก็ใช่อันนั้นก็ใช่เห็นย่ารู้จักนะคะพี่น้องจ๋า เฮ็ดเพิง
Jeg vil også plukke.
เอ็นย่าหาให้ น้องด้วยนะ
Du finder jeg til Freja.
เอ็นย่าหาให้น้องด้วย ได้ไหม
Kom, Freja, vil du med mig?
ย่าไป ช่วยกันหา นี่ไงดอกหนึ่งลูกแม่เห็นแล้วนี่ใครจะเอานี่ ดอก หนึ่งให้ไฟให้ไฟไฟใจเย็นลูกใจเย็นๆอีละ
Freja, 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 Freja. Den, <laughs> du skal grave lidt.
อย่าพึ่งอย่า พึ่ง โอเค
Sådan der.
โอเค
Bare tit.
ปาติโท
Så der er nogen, mor.
ปาดไฟยานี่ เก็บเก็บเฮ็ดได้เรียนหาปลาเอเลยวะกระตา
เอได้เต็มตาแล้ว
ฟายา ฟายาฟายาเก็บเห็ดได้เอาไปใส่กระตาป้าเอเลยอะ เจออีกแล้วเหรอลูก วิทำไมเก่งจัง สนุกมากพี่น้องจ๋า โอ้ยมวนมวนหลายมือนี่พี่น้องเอ้ยมีเห็ดให้เด็กน้อยเก็บ ปาด
Ej, har du fundet en stor?
แย่อันนี้แม่เจอ โอ้ยโอเค
Kom, mor.
อือฮึ เคย ที่ที่เราคุ้นเคยนะพี่น้องตรงนี้นะคะ มวนหลาย ในหาเห็ด โอ้ย ก่อยังไม่ค่อยออกหลายดอกจ้า มีไม่เยอะมีไม่เยอะแต่ก็มีให้ได้ลุ้นกัน ประปราย มีให้ได้ลุ้นกันอยู่ อืม ไหนเจอแล้วเหรอ เวลาถ่ายคลิปเก็บเห็ดนี่ต้องระวังนะคนเรามันตื่นเต้นเนาะแต่มือมันสั่น แต่คนอันคนเพิ่นเบิงนะเพิ่น คนเพิ่นเบิงเพิ่นก็สิตาลาย <laughs> เพราะว่ามือเฮาจับกล้องไปไว้โพด โอเค ไม่มาทางนี้แล้วกัน เจออะไรลูก อะไรมาดูสิกุจีเหรอ หันมาดูดิลูก
Se.
เนาะ กุจีกับมีเด้อจ้า พี่น้องจ๋ากุจีอยู่ที่เมืองนอกก็เป็นแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋านี่นะ อีลาอย่าเพิ่งนะลูกนะใจเย็นๆนะลูกนะเดี๋ยวแม่ ขุด
Den vil jeg plukke.
นาหนูพลกเลยอ่ะโอเคโอเคแล้วก็ปิดด้วยนะฟายานี่นะซอแดนฟายาเกียจิมัวนั่น
Til mor, Freja.
ฟายาเอา เอาไปให้ป้าเอ๋เหรอฟายาจะเอาไปให้ป้าเอ๋เหรอ ลูก
Nej, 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 nej.
อ๋อ <laughs> ลูกคอยเห็ดดอกใหญ่ขนาดไหนก็ไม่สนนะคะพี่น้องจ๋าแม่เป็นคนพ่อฟายาเก็บให้ป้าเอ๋อือฮึฟายาเก็บให้ป้าเอ๋หมดเลยเหรอแอนยาบอกว่าอะไรนะ
Nu Johan.
เหรอลูกกี่ลูกอ่ะอุ้ยพี่เอ๋ตรงนี้มันชื้นไหนดูสิลูกนี่นะแอนยาหาเจอนะค่ะอยู่เห็นนะพี่น้องจ๋าโอ้
Her er fugtigt.
อ่ะ เนี่ยแอนยาปิดหลุมยังปิดหลุมไว้ยังปิดแล้ว
Jeg vil gerne
โอ้จริงอ่ะ
Ja, den er meget flot.
เหรอใครเป็นคนเจออ่ะใครเป็นคนเจอพ่อเอ๋ไหนอ่ะปาดอีลาใครอ่ะเอ้าอีลาอีลาพ่อบ่นี่ปาดไฟยาคือเก่งแท้เอาเอาเลยปิดหลุมด้วยไฟยานี่นี่ไฟยาปิดอย่างนี้ด้วยลูกโอเคไปไปเอาไปให้ป้าเอ๋บ่ให้ป้าเอ๋บ่ไม่ให้ป้าเอ๋เหรอโอเคเพราะว่าเพราะว่าแม่ก็เจอ <laughs> แม่ก็เจอแม่ก็เจอพี่น้องจ๋าพี่เอ๋ฝั่งนี้มันออกหรือเปล่าพี่เอ๋พี่ไปพี่ไปอันนี้ก็สงสัยนะพี่น้องนะตูดตูดปูนปูนอย่างนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ซอแดงนี่อย่างน้อยนี่มันมีอย่างซ้ำไหนเอ็นย่าเจอเหรอลูกไหนดูสิใสใสเดี๋ยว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 อีหยังอีหยัง
น้อยๆนี่
Den vil jeg
โอเคนะหักดีได้อล่ะนี่ล่ะปิดหลุมไว้พร้อมเด้อ
Du skal lukke hul også.
ได้ไหมไฟอ่ะนั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกนะเด็กน้อยเด็กน้อยรู้อุตส่าห์ตั้งตารอรอไหนดูสิคะเอาใส่เอาใส่ไว้เอาเอาใส่ใส่ตะกร้าใส่กระตาใส่กระตา <laughs> เอาเดินไกลกระต้าแม่อีกแล้วโอ้ยเนาะมาเก็บเห็ดกับไฟยานี่ต้องทำใจนะพี่น้องเพราะว่าเขาไม่เก็บให้แม่นะเขาเก็บให้ป้าเอ๋ป้าเอ๋เจ้าสิได้มาน้ำข่อยอีกบ่บาดที่เนี่ยเจ้าสิได้มาเก็บเห็ดน้ำข่อยอีกบ่ <laughs>
กินก็กับเด็กหน่อย
ไหนแม่ยังไม่เจออีกเอ็นย่าวันนี้เอ็นย่าเป็นคนเลือกรองเท้าเองฮะ ใส่ได้ไหมอุ๊ย ปะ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 
Jeg kan se den, mor. Jeg kan se den. Jeg kan se den.
เหรอ แสดงว่าดอกใหญ่มากเลยใช่ไหมนี่
ไม่มันก็สวยไงแค่มันสวย
อุ๊ย ไหนไหน ขอเก็บภาพนะคะ พ่ออีกแล้วจ้าพ่ออีกแล้วจ้าพี่น้องไฟอ่ะ อ๋ออันนี้สวยมากจ้า เอาไฟเก็บนะคะ
Hey. Må jeg se den?
หนูปิดหนูปิดด้วยลูกปิดด้วย
Må jeg se den, Freja?
ปิดด้วยลูกปิด
Må jeg se den?
ใครให้พี่อัญญาดูด้วยสินั่นไง
Ah.
โอ้สวยจังเลย อ้าวหายไผ่นอนนี่หายไผ่นอนนี่ หายไผ่อีกแล้ว
ได้หลายแล้วเด้อได้หลายก็แม่มุ่น
เอาเอาไปกินข้าวแรงน้ำได้หมดเลย
อุ้ย
ก็ใช่ฟายา รู้จักใช่ไหม
Ja, den kan du godt spise.
พี่น้องจ๋าอันนี้ก็ใช่เห็ดนะคะพี่น้องเห็ดกามปู หรือว่าภาษา
เห็นเอง
ภาษาไอเดนมาร์กเรียกว่าคันทลันเนาะ
ไปอยากเห็นเด้อ
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มออกถ้าอยากเป็นคนเห็นบ่นี่
Vi skal have dem, Freja. Vi skal have dem her.
นี่นี่นี่นิดนึงนิดนึงอันนี้
หายไผ่เนาะหายไผ่เนาะ แอนยานี่บอกว่าฟายาเราต้องใส่ตะกร้าเราใช่ไหม
อืม
ฟายาบ่สนใจบ่ฟังหยังอ่ะ
Ja, skat.
ฟายาให้ไปอย่างเดียวหายไผ่เนาะ
โอ้โหให้แม่อยู่
เอาก็ให้แม่อยู่เฮ็ดอันนี้
เอาไปโหลดเฮ็ดอย่างยากเอาไปโหลด
Nej, til mor. Til mor.
เอาแบ่งโอ้บ่กล้าให้เมิดวะ
เมื่อยเมื่อยจบ
บ่กล้าให้เมิดอ่ะ
ประกล้าให้แม่หมดดอก
ยังเหลือให้ป้าเอด้วยนะโอ้
อืม
ให้ป้าเอดอกสวยด้วย
อืม
ทักเนาะ
มันกำลังสิขึ้นนั่นเนี่ย
เจอแล้ววะไม่ป้าเอเจอให้
For air.
หืม You kan godt give til mor.
ปาด
Den har jeg fundet.
โอเคอันนี้อันนี้เจอเองอันนั้นดอกใหญ่ป้าเอขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
จ้า
แลกกัน
Okay.
ให้หลับตัดออก
มันก็สิอยาก
โอ้เล็กขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ
Har du fundet en? Eller har du fundet to?
นี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเวลามาเก็บเห็ดเราก็จะมาอยู่ในป่าสนแบบนี้นะคะพี่น้องเพราะว่าเห็ดผึ้งนี้มันขึ้นในป่าสนนะคะ นี่นะคะพี่น้องบรรยากาศ ยังไม่มีเยอะนะคะพี่น้องแต่พอได้เก็บนะคะ ก็รอให้ฝนตกแล้วก็รอให้อากาศเย็นแล้วก็ มีหมอกมากกว่านี้ตอนเช้านะคะพี่น้องรับรองว่าเห็ดออกเยอะแน่ๆค่ะ นี่ละนี่ละโอ้โห
เขาสิบ่ได้ฟ้อนอ้อมติตึงหนึ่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 ง
ดอกนี้อย่างสวยเลยพี่น้องจ๋า
สวยมากใครจะเป็นคน
ไม่ น่าจะไม่
โอเค อัญญาเจออัญญาเก็บดอกต่อไปนะลูกนะป้าเอ๋
อืม
ถ้าพ่อให้อัญ
Du venter næste gang er jeg ikke.
ญาเด้อเดนเนสไปอะ
Vi skal aftale,
Jeg vidste.
อืมเอาเทเลยอัน
ja. Vi aftale.
ดอกต่อไปให้พี่อัญญาเก็บนะพายานะเข้าใจไหม
Næste, ja.
ปิดหลุมด้วยลูกลกกันทน โอเคสวยจริงๆเลยไหนไหน แคดูเซียเอาสเห็ดแคดูเซียเห็ด
อ่าอีแม่
แคดูเซียเห็ด
เห็ด
อ่าอีแม่
หุยหุยอันนี้ดอกนี้พี่อัญญาเจอเองนะพี่น้องนะ ต้อง
ไหนให้ป้าเบิ่งน้ำแน่ไหน
เจอเองนักเลงพอพี่น้องจ๋า
อีก อู้
เจอเองนักเลงพอ
ตรงนี้มันจะมีงาม
อัญญาพูดก่อนเห็ด
เห็ด
เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดไทยเห็ด
เห็ดคาโยเฮน
ๆเห็ดเผิงหวาน
เห็ดเผิงหวานพี่น้องภาษาไทยเขาเอิ้นเห็ดเผิงหวานเนาะแต่ภาษาที่นี่เขาเรียกว่าคา
นี่ยังน้อยๆนึง
คานโยเฮน แม่เจอดอกเล็กไหมพี่น้อง โอ้พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าตรงนี้มีเห็ดผึ้งขาลายนะคะแบบนี้นะคะพี่น้องนี่เรียกว่าเห็ดผึ้งขาลายนะคะ สามดอกพี่น้อง ตรงนี้มีสามดอกยังไม่แก่นะคะโอ้พี่น้อง โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เย้ เนี่ยลูกสามดอกที่แม่ได้แต่มันเป็นเห็ดผึ้งขาลายเมื่อกี้อัญญาเจอไหม เห็นไหม
Nej, jeg har fundet et kalkun.
อัญญาเปิดนั้นอยู่ดิ บางทีเห็ดมันอยู่ใต้ต้นไม้นี่นะพี่น้อง พี่ดาเปิดเบื้องดิบางทีมันมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ อยู่จนแก่ไม่มีใครเห็น เปิดดู บางทีก็ อืมขาลายเพขาลาย นี่แต่บางทีเอ้าอันนี้มันคงแห้งยังคงไม่มีหรอกลูก ถ้าโชคดีก็จะเจอเห็ดใต้พุ่มไม้นี่นะพี่น้องนะใต้ต้นสนนะ เปิดเบิ้งแล้ว แอนยาแอนยา มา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 เบิ้งเบิ้งแอนยาแอนยาไม่เห็นแล้ว แอนยาไปเก็บดอกนั้นมาแล้วเร็ว โอ้ย อย่าบอกมันอย่าบอกมัน ไม่ต้องไม่ต้องเสียงดังเดี๋ยวไฟเขาได้ยินแล้วเร็วอีละปิดด้วยปิดด้วย ไหนดูสิลูก งามบ่งามบ่
น้ำ
งามบ่
ยามาค่ะ
ไหนคลิกดีๆดูดีๆ
ยามาค่ะ
อุ้ยแอนยาแอนยาไม่เห็นอะไรนู่นน่ะแอนยาไม่เห็นแอนยาแอนยาไม่เห็น ปาดพี่น้องจ๋าอย่าฟังอย่าฟังอย่าฟัง
เฮ้ย
ไหนดูสิโชว์ดีๆโชว์ดีๆ โชว์ดีๆ อย่าฟังอย่าฟัง
เห็ด
เห็ด กลัวฟายาแย่ง กลัวฟายาแย่งเห็ดจ้าพี่น้องจ้า
อุ้ย
ไม่ใช่ว่าอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ อย่างเงี้ยเขาก็อยากเก็บเนาะถ้าน้องเจอน้องก็จะเก็บหมดเลยอ่ะย่าป่าดอกดีๆนะลูก
I I L.
พี่น้องจ๋าฟายาเขาเก็บเห็ดให้พี่เอใช่ไหมคะแต่แอนย่านี่คือ <laughs> ให้แม่ตลอดนะแอนย่าบอกว่าแล้วไปบอกน้องด้วยนะว่าเอาเอาใส่ตะกร้าแม่เอาใส่ตะกร้าแม่แต่น้องไม่ฟังนะคะ
นี่ นี่แต่จะจมอยากเห็นอยากได้
อยากได้อีกกันบ่ฟายาจมว่าบ่มีเห็ดแล้วบ่ <laughs> ไหน
Jeg
ว้าว
også plukke mange.
เย่เย่เย่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เก็บเดี๋ยวให้เก็บโอเคไหม เดี๋ยวไปดูกระตาป้าเอดิพี่เอดูดิได้เยอะไหม
เต็มตาแล้ว
เต็มตาแล้วพี่น้องจ้าป้าเอได้เต็มตา ว่าซ่านอันนี้ของอันนี้ของเรานะ
ไม่ได้ตัดสองดอก
โอ้โห งามอยู่
อืม
ดูดิจ้าได้เก็บอีกแล้ว
อืม
สวยจังเลย กลับมาที่เดิมก็ยังได้นะพี่เอเนาะ
งาน
นี่ล่ะ
ก็วนอยู่แถวๆนี้ล่ะ
เออมองนี่แหละที่เข้าได้ ตะก้อนนะ
Nej, det skal i vores kasse. I vores kasse.
แอนยาบอกว่าอะไรนะ
I vores kasse.
แอนยาบอกว่าใส่ตะกร้าเรานะ
Nej, jeg bestemmer.
ฟายาบอกว่าหนูจะตัดสินใจเอง เอาตัดสินใจเบิ้งเก็บแล้วสิให้ผู้ใด
Du har flest, jo.
เนาะ
Så plukker jeg til hende. Nej.
อืมแอนยาไม่เป็นไรหรอกลูก ฟายาบอกว่าแม่ได้เยอะแล้วจะเอาไปให้ป้าเออีกอยู่ดีแหละ
โอ้ยไปพอแล้ว
<laughs> ไปไป ละ
Hun synes, den er tung.
De er for tunge.
อือหือ
Du kan godt give til mor.
เขาอยากให้ป้าเอ
อืม
โอเคโอเคตามนั้นแหละพี่น้องจ๋าไม่ได้เอากลับเขาไปกินข้าวแรง <laughs> อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะเดี๋ยวแม่เอาไป
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเอียง
Du, du.
แม่นดอกก็ไม่
Au, au.
เอาไปแม่
Hvad er det? Nå, det
ดอกน้อยแล้วอาจจะให้แม่แล้วอยู่ดอกคิดว่านะ
เดี๋ยวไปจี้มั่ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ป้าเอนั่นแหละ
อืมอืม
แม่เกือบเหยียบเห็ดอุ้ยแม่เหยียบเห็ด ให้น้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวถ้าเจออีกให้น้องนะลูกนะ โอเคโอเค
Mor!
แม่เกือบเหยียบเห็ดพี่น้องจ๋าเอ็นย่าเป็นคนเห็น โอเคฟา ยา
Du kigger ikke så godt.
แม่ตาก็ค่อยดีแล้ว เอ็นย่าบอก
Hvor kniv, mor? Hvor kniv?
อยู่ในนั้นแหละ อย่าปากอย่าปาก เดี๋ยวเรียวฝากเก็บ น้องฟายาได้เก็บเลย
ดินดันดันดันขึ้นนะ
อือฮึ
Det var faktisk ret fint.
พี่น้องจ๋าขณะนี้ก็ <laughs> เป็นเวลาจะสี่โมงแล้วนะคะ พี่น้องกลับมาที่เดิมยังเจออีกพี่น้องจ๋าสังเกตเบื้องดีๆเห็นบ่มันไต่มันจะอยู่แบบนี้นะเห็ดผึ้งนะพี่น้อง มันอยู่ใต้ใบไม้ โอเค ตอนนี้ก็
ก็มีลิงน้อย
ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ พี่น้องก็นี่คือ หน้าตาที่เห็ด
Nej, vi skal ikke hjem nu. Vi skal i en anden skov. Vi skal hen og spise og så drikke.
หน้าตาที่หน้าตาเห็ดของนี่ได้ประมาณนี้อีหยังเดี๋ยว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 อย่าเฝ้า
Mund. Jeg vil.
อี หยัง
Kom hen, kom hen! Jeg vil jeg plukke.
อู้มามาจับพร้อมกัน
Nej.
มาจับพร้อมกัน เร็วๆบ่ได้บ่ได้
Kom, vi plukker sammen.
ไหน
ดิเนี่ย
เฮียสถาดูเด่น
ใส่แมนบ่
แมน
Ja, man, man, man.
ฟ้าอย่าเอา นี่ อุ้ยพี่ <laughs> ตาดีเค้กที่ดีแมนได้คนละได้คนละดอกโอ้ยสุดยอด เลย
Skal vi ikke bare lede herfra?
ลบ หัวลอส
ดอกสุด
ไงเลย
Wow.
กลับสิไก่สิกลับบ้านแล้วยังพออีก
ยาทัก
ไก่สิกลับบ้านแล้วยังพออีก
อืม
<laughs> เดี๋ยว
งามเด้อเหรอเนาะ
อืมงามงาม
บ่มีอีกสิวะ
ข่อยมันเกือบเหยียบด้วยดอกนี้ <laughs> คืองามแต่ว่า
สวยสุดแล้ว สวยที่สุดในสามโลก
เนาะอันนี้ดอกดอกนี้ถือว่าเป็นนางเอกวันนี้พี่เอ๋
อืม
เนี่ย
แต่อยู่ใส่ผู้จือบ่ได้แล้วมันมีแต่ดอกงามๆ
อือฮึ
ดอกนี้ด้านล่าสุดนี่
ดอกนี้ล่าสุดใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมอ่าโอเคเลยมือนี้เฮาเนาะถือว่าโอเคเลยนะ
ล่าสุด มานอยู่มานอยู่นี่ อันนี้ก็ชอบมากเลย
ถือว่าหมานอันนี้เป็นเห็ดเอ่อ
กรุบกรุบ เห็ดแม่มด
เอ่อรสชาติอีกชนรสชาติหนึ่งเนาะอันนี้อาจจะอร่อยมากแต่ห้ามกินกับแอลกอฮอล์อันนี้
ที่ แมน แมน
ของเรา
พูดของเพื่อนได้เต็มตาอยู่
ของเราก็สีประมาณนี้เลยพี่น้องอุ้ยโอเค
มาอีกบ่มืออื่น
หมานหมานมื้อนี้เฮาหมานหมานเดมันนี่ฝากกดไลค์เลยพี่
ถ้า
และอย่าลืม
น้องจ๋า พี่น้องจ๋า
กดไลค์พี่น้องจ๋าอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่น้องจ๋า
ดอก
อุ้ยเรามาถูกทางแล้วพี่เอ๋จ๋าอ๋อพี่เอ๋อุ้ยโอ้เหลืออุ้ยนี่ไงนี่ดอกหนึ่งอันนี้ดอกหนึ่งนะแอนย่าเก็บแล้วเหรออ๋อเมื่อกี้มีสองดอกไม่ใช่เหรอลูกนี่ไง
Nu den stop. Ej! Der der.
สามนี่ไงตรงนั้นห้าดอกสองดอกนี่พี่น้องจ๋าดอกนี้แอนย่าได้โอ้ยมาได้พออีกสามดอกน้อยๆสามดอกใหญ่ๆว่าแม่นน้อยๆค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปที่สนุกมากๆนะคะเป็นหนึ่งวันที่สองสาวสนุกมากแล้วก็มีความสุขที่ได้เก็บเห็ดนะคะพี่น้องเพราะว่าวันนี้ก็มีเห็ดให้สองสาวได้เก็บนะคะมนจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ปีที่แล้วเคยพาย่าไปเก็บเห็ดนะคะพี่น้องแอนย่าร้องไห้กลางป่าเห็ดนะคะเพราะว่าไม่มีเห็ดให้เก็บนะคะแต่วันนี้ไม่ร้องนะคะก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปนี้ของพวกเรานะคะพี่น้องยังไงก็เดี๋ยวแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ